สวัสดีครับผมนายจิติพงาาศ์ฟานศรีรองประธานชมรมชูวีน้ำวันเทศบาลตำบลหนองแกรุ่นที่7ครับทูบีน้ำวันเปรียบเสมือนเตาหลอมเหล็กไม่ว่าจะเหล็กขึ้นสนิมเหล็กที่ไม่ได้คุณภาพพอเข้ามาสู่เตาหลอมสุดท้ายเตาหลอมนี้ก็จะผลิตเหล็กที่แข็งแกร่ง ผมนะครับเกิดที่หนองบัวลำพูครับพ่อแม่นะครับแยกทางกันตั้งแต่เด็กทีนี้ผมก็อาศัยอยู่กับตากับยายตายายก็สั่งสอนตลอดนะครับอบรมสั่งสอนแต่ก่อนผมถือว่าเป็นเด็กที่เกเรเป็นเด็กที่เกเรติดเพื่อนประมาณช่วงปหจะเข้ามหนครับผมไม่ค่อยสนใจครอบครัวไม่ค่อยสนใจการเรียนเวลามีการบ้านนี้จะไม่ทำครับอันดับแรกกลับมาถึงบ้านเพื่อนก็จะชวนไปขี่แวนรถตอนนั้นตายายก็บอกนะครับบอกว่า ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายแต่ ика, ก็ไม่ฟังครับก็ไปกับเพื่อนคือตอนนั้นรู้สึกว่าเพื่อนมีอิทธิพลต่อความคิดมากเลยครับคือเพื่อนชักชวนไปไหนก็ไปคือตอนนั้นผมไปกับเพื่อนตามปกตินี่แหละครับทีนี้ก็มีการแว้นรถก็จะมีการยกล้อมีการขับรถซิ่งก็ทําให้ประสบอุบัติเหตุรถล้มนะครับไปกี่ครั้งก็รถล้มก็เกิดความรู้สึกขึ้นมาว่า แบบนี้ไม่ได้แล้วครับเจ็บแขนถลอกขาถลอกไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็เจบ็บกวาตัวเองตายกวาตัวเองตายก็เลยตัดสินใจไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนพาไปพบเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีบางครั้งก็มีเพื่อนแนะนําให้ลองเกี่ยวกับสิ่งเสพติดของผมเรียนอยู่โรงเรียนประจำจังหวัดหลังจากจบป .6 ก็ต่อมัธยมของจังหวัดต่อเลยครับไม่ได้กลับไม่ได้กลับมาที่บ้านครับ mm hmm. ก็จุดเปลี่ยนของผมนะครับก็มีรุ่นพี่ที่เป็นประธานชมรมรุ่นที่4ก็ได้ชักชวนให้เข้าร่วมกิจกรรม mm hmm. เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมไม่ต้องการที่อยากจะขับรถไม่ต้องการที่อยาก,ยากจะซิ่งเมราะว่าครัวครับก็เลยตัดสินใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรม mm hmm. ตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นกิจกรรมอะไรก็ได้สังเกตเห็น เราก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ที่บ้านรุ่นพี่เขาเป็นอีกแบบหนึง่งพอมาที่ชมรมก็เป็นอีกแบบหนึง่งเขาก็กล้าพูดกล้าแสดงออกเข้ามาในชมรมแต่ก่อนผมก็ยังไม่รู้จักอะไรครับก็ยังวางตัวไม่ถูกตอนนั้นก็มีเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่เด็กแว้นนะครับชวนกันไปครับหลังจากที่พี่ประธานชวนให้ไปเข้าร่วมค่ายทักษะชีวิตไปทีนี้ก็ เกิดความรู้สึกเลยครับอยากจะเป็นเหมือนกับพี่เขาเลยครับเห็นพี่เขาจับจับไม้แล้วก็พูดรู้สึกว่าโอ้ตอนนั้นแบบพี่เขาพูดได้อย่างไงแบบว่าไม่มีบทแบบไม่อายด้วยผมเลยตั้งใจว่านี่สักวันเนี่ยเราต้องเป็นเหมือนกับพี่เขาให้ได้ต้องกล้าสแสดงออกต้องกล้าที่จะพูดต้องเป็นคนที่เข้าสังคมได้ในปี2562 ก็ได้ส่งผลงานเข้ารับการประเมินนักเรียนพระราชทานก็ได้รับรางวัลชมเชยภูมิใจมากเลยครับหลังจากที่ได้รับรางวัลเสร็จนะครับแม่ติ๋มก็เห็นเราว่าเราสามารถที่จะไปต่อได้ก็ส่งเข้าร่วมเข้าค่ายแคมป์ตอนนั้นผมอยู่ม .2 นะครับส่วนมากคนที่เข้าแคมป์นะครับก็จะมีม .4 ม .5 ม .6 ใช่ไหมครับผมเป็นน้องน้องสุดเลยนะครับตอนนั้นแบบไปเข้าค่าย ก็สอนทั้งการพูดครับทักษะการพูดทักษะการบางตัวบุคลิกภาพตอนเขาให้เลือกเข้าวิชานะผมเลือกเข้าวิชาพิธีกรเพราะผมมีความตั้งใจอยู่แล้วว่าสักวันผมต้องพูดเหมือนกับพี่เขาให้ได้ผมต้องกล้าแสดงออกให้ได้ t ูบีน้เม่ววันนะครับให้ผมมากมายถือว่าให้ชีวิตผมเลยถ้าหากไม่มีทูบีน้เม่วันคงไม่มีผมในวันนี้ ผมก็อยากจะบอกนะครับน้องๆว่าถ้าหากเรามีโอกาสก็อยากจะให้พวกเราเรียบคว้าโอกาสนั้นไว้เพราะว่าบางครั้งโอกาสมันไม่ได้มีมาง่ายๆนะครับถ้าหากเราปฏิเสธโอกาสนั้นเราอาจจะพลาดไปตลอดนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสรีบคว้าไว้นะครับแล้วก็ทําโอกาสนั้นให้มันเต็มที่ตั้งใจทําเพราะว่าถ้าหากเรามีความตั้งใจสิ่งนั้นก็จะออกมาดีเสมอ